สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บุญสามวาก็ นำพระมาให้ท่านชมนะครับ แล้วก็ช่วยกันพิจารณาด้วยนะครับ บางองค์เนี่ยผมก็ยังไม่ทราบเลยนะครับว่าเป็นพระอะไรนะครับ วันนี้ก็แต่ว่าองค์เนี้ยทราบชัดเจนว่าเป็น หลวงพ่อแดงนะครับ หลวงพ่อแดงวัดภูเขาหลัก เพราะว่ามีตัวหนังสือบอกชัดเจนนะครับ ก็ ทำให้ทราบได้ง่ายนะครับว่าเป็นพระอะไรนะครับ แต่ว่ามาดูประวัติแล้วเนี่ย ก็คือ โชคดีนะครับ ผมก็เก็บมาได้โดยที่ผมไม่รู้จักนะครับ ผมก็ส่องดูแล้วเข้าท่าก็เช่าเลยนะครับ ตอนนี้จริงๆเช่ามานานแล้วนะครับ ก็ ประมาณปี 30 กว่า 2530 กว่านะครับ ตอนนั้นก็ ยังไม่ทราบนะครับว่าหลวงพ่อแดงเป็นใครนะครับ ตามพ่อหลวงอันนี้เขาบอกพ่อหลวงแดงหรือพ่อท่านแดงนะครับ วัดภูเขาหลัก จังหวัดนครนะครับ ก็เป็นโชคดีนะครับว่าเป็นเนื้อว่านรุ่นแรกปี 02 นะครับ พระองค์นี้นะครับมีทั้ง เป็นพระเนื้อว่านผสมดินละเอียดนะครับ หลังเรียบ ทางผู้ชำนาญการเนี่ย เขาก็บอกว่ารุ่นนี้มีทั้งหลังยันหลังเรียบ แล้วก็มีทั้งชุบลัก ไม่ชุบลัก ทาทองไม่ทาทองก็มีนะครับ เป็นเพราะเนื้อดินผสมว่าน แล้วก็ผสมมวลสารต่างๆ มวลสารศักดิ์สิทธิ์ ของลุ่มน้ำตาปี มวลสารศักดิ์สิทธิ์ว่านเก่า นะครับ ว่านศักดิ์สิทธิ์ พระผงเก่าชำรุดนะครับ แล้วก็ผงพิเศษต่างๆของอาจารย์ต่างๆเนี่ยมากมายนะครับ สร้างประมาณปี 2500 ถึง 2502 นะครับ แล้วก็ปลุกเสกพร้อมเหรียญรุ่นแรกนะครับ เหรียญรุ่นแรกของท่านเนี่ยจะมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ เป็นเหรียญสี่เหลี่ยม นะครับ แล้วของเก๊เยอะมากเลยนะครับ แต่พระเนื้อผงรุ่นแรกเนี่ย ราคาไม่สูงนะครับ ก็ น่าจะอยู่หลักพันต้นๆ ผมก็ไม่แม่นราคานะครับ เพียงแต่ว่า ได้ ดูตาม เว็บต่างๆเนี่ยที่เขาโฆษณาไว้นะครับ แล้วก็ พระผงรุ่นนี้กับเหรียญรุ่นแรกก็ เข้าพิธีพร้อมกัน ในปลุกเสกในโบสถ์มหาอุดของวัดเนี่ยนะครับ แล้วก็พระเนื้อว่านรุ่นนี้ก็มีประสบการณ์ มากมายนะครับ สมัยก่อนเนี่ยคนใช้ ฝนนะครับ แทนสมุนไพรในการ ป้องกันพิษงู ป้องกันพิษสัตว์เลื้อยคลานต่างๆนะครับ ก็ใช้ได้ผลชะงัดทีเดียวสมัยก่อน ยังไม่มี ยาเท่าไหร่นักนะครับ ก็เลยใช้พระรุ่นนี้ แทนยาได้นะครับ เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับ ซึ่งก็ ดูแล้วก็สวยงามนะครับแล้วก็มีความเก่าทีเดียว ผมก็ เก็บมาแบบ ก็เดาเอานะครับว่าน่าจะดีเพราะว่าดูตามเบสิกของพระก็ เป็นพระแท้แน่นอนนะครับก็ โชคดีครับได้ของดีพอดีสมัย 2530 เนี่ยก็ยังไม่ราคายังไม่สูงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็นของดี ราคาไม่แพงที่ควรจะเช่าหาเก็บไว้นะครับ อีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้ผมฝากเพื่อนๆนะครับช่วยดูหน่อย ว่าเป็นพระ ที่ไหนนะครับ เพื่อนๆที่มีความรู้ นะครับเรื่องพระสายใต้เนื้อว่านเนี่ย ช่วยดูหน่อยว่าพระองค์นี้ คือหลวงพ่ออะไรอยู่วัดไหนนะครับ เพราะว่าดูเนื้อหาก็ เก่าไม่แพ้กับเมื่อกี้นี้นะครับไม่แพ้กับหลวงพ่อท่านแดงนะครับ เก่าทีเดียวแล้วก็พิมพ์ทรงเนี่ยไม่ใช่ของ เล่นแน่นอนไม่ใช่ของปลอมแน่นอนนะครับ เนื้อก็จัด นะครับ การทำนี่ก็กดมือ แน่นอนนะครับ ผมก็ยังหาประวัติไม่ได้เลยนะครับองค์เนี้ย เซิร์ชมาหลายปีดูมาหลายปีก็ยังไม่ทราบว่าพระองค์นี้เป็นพระที่ไหนนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีความรู้ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ครับวันนี้ก็นำ พระที่ผมเช่าหามาได้นำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ วันนี้บูนสามวาต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับและโปรดติดตามชมต่อไปนะครับขอบคุณครับ